สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Korn นะครับ อยู่กับเกม Arena of Dragon Challenger นะครับ เกมแนว Roguelite Action เนาะนะครับ ก็ลุยด่านกันไป อ่ะ ไปฮะ เจอด้านในกันดีกว่านะครับ <coughs> เน่โอเค ตัวเกมเดี๋ยวก่อนนะ ตัวเกมเนี่ยก็คือจะเป็นลงดันนั่นแหละนะครับผมก็จะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นนะครับ แต่ว่าถ้าเราเลือกตัวละครเล่นเนี่ยก็คือจะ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 ลงไปได้เรื่อยๆนะ อันนี้เป็นไฟนะเนี่ยแล้วก็ match point นะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ chapter สองใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นตัวอื่น อันนี้มันสอนอะไรวะเนี่ยค่อยว่ากัน แต่ถ้าเป็นตัวอื่นอย่างเช่นตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ยังไม่ได้เล่นอะไรมากก็จะเริ่มที่ chapter หนึ่งเออนะครับ ประมาณว่าถ้าเล่นตัวละครใหม่ๆเนี่ย ก็คือเหมือนจะต้องเริ่มใหม่ด้วยมั้งนะครับ ประมาณนี้อันเนี้ยปุ๊บเนี่ยนี่เล่นไปแค่ chapter หนึ่งด่านสองเท่านั้นเองนะครับ ส่วน match อันนี้ก็จะเป็นการเนี่ยคล้ายๆกันนั่นแหละเนี่ยเลส PvP ก็มีเออนะครับ ไม่รู้ว่า
东月之气，
อะไรยังไง
周。
อ่ะไปกันเลยแล้วกัน โอเค บางอันตรงเนี้ยมันยังเปิดไม่เปิดนะก็ตามนั้น อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นดันเอาไว้หาของเนาะนะครับ แล้วนอกนั้นก็ยังปิดอยู่นะครับผม มาอันนี้
使命是普度众生。
อัปเกรดครับผมไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งไปฮะ ลุย ชึบ let's go
你们学院把这封印藏得够深呐。
อ่า skip ไปเลยนะก็เลือก
速战速决。
อะไรสักอย่างแล้วกัน <laughs> นะครับอ่านี่ครับ ตัวเกมไม่มี auto นะ เล่นเองนะผมตามตามด่านเลยฟันปุ๊บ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 แบบนี้อ่าแล้วก็มี dash เป็น skill แหละนะครับผมด่านนี้ให้ทำอะไรวะเนี่ยอ๋อหวดหวดอืมแป๊บเดียวพลังลดหวบนะครับ <laughs> ไม่รู้รอดหรือเปล่าเออโอ้ยมามามาเก็บของก่อน อันนี้เหมือนเป็น item นะ ไปกันต่อครับผมอ๋อมีฟันแล้วเพิ่มพลังด้วยดีกว่า โอเค ตามนั้น มาดิ นะก็จะประมาณนี้เราปันเล่นลุยตามด่านไปเรื่อยๆจริงๆมันมี co-op กับคนอื่นด้วยอ่ะเออแต่ว่าจะต้องเป็นแบบ ด่านอื่นๆเนาะ ตายว่ะ เออ
暗虚未决，
ประมาณนี้ก็จะจบลง
我怎能倒在这里？
นะครับผมถ้าแพ้ก็จะจบลงประมาณนี้ เออ นะก็ต้องไปทำการอัปเกรดตัวละครกันอีกเพิ่มเติมแล้วกันนะ เฮ้ย อ่ะประมาณนี้มีทั้ง side story นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นดันนะอย่างที่บอก นะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการอัปเกรด
特殊血脉者，
เนี่ยน่าจะเพิ่มศักยภาพให้กับ
是你在召唤我。
ตัวละครเพิ่มขึ้นนะ อัพไปเลยไหมยาวๆมีเท่าไหร่ก็อัพไป ชัวร์ อ่าประมาณนี้
特殊血脉者，是你在召唤我。
<coughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นของสวมใส่เนาะ ใส่ได้ไหมอ่าโอเคครับผม ของสวมใส่แล้วก็สามารถอ่าอัปเกรดได้ด้วย อัปเกรดไปได้เลยครับยาวๆปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคประมาณนี้ อ่า
苍龙之力，除秽降魔。
อันนี้ก็จะเป็นค่า status ทั่วๆไปเนาะ อ่า skill ครับผมก็ประมาณนี้อุ้ยกดผิด ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไร
要开
ดังนั้นเป็นตัวละครนะผมก็ยัง
苍龙之力，除秽降魔。
ต้องเอ้ยไม่ใช่สิอันนี้น่าจะเป็นอ่า costume เออนะครับส่วนตัวละครก็เนี่ยข้างหน้าเนี่ย นะครับมีอยู่ห้าตัวด้วยกันนะตอนนี้นะที่เห็น นะครับผมอ่ะมีอะไรบ้างครับอืมไปที่ อันนี้ต้องผ่าน chapter สอง part สอง นะถึงจะ พี พี ได้ด้วยนะ อืม ส่วนอันนี้
深思熟虑之后的妄邪根本就不纯粹。
คืออะไรวะเนี่ย น่าจะ co-op ป่ะ
净化这些暗虚时，我竟然隐约看到了小镇居民的样子。
ไม่เป็นไรครับเราก็มั่วๆไป นี่นี่มีจุดตรงนี้ครับน่าจะเป็นคนอื่น เฮ้ยหรือว่าผมลงค้างไว้อยู่ไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วนี่นี่มีคนอื่นด้วย ไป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 เพื่อน ใครก็ไม่รู้นะครับ ตามนั้น
汉堡都嫌难吃了，谁还吃？哎呦，这些。
ใช่ผมว่ามีเนื้อเรื่องด้วยเหรอ <laughs> โอเคผ่านเฉย นะอ่ะไม่เป็นไรครับ น่าจะเป็น อะไรสักอย่างหนึ่ง Flash Match นะครับผมแล้วก็ Story นะอันนี้เป็นด่านแบบ ด่านเนื้อเรื่องนะนี่
没想到暗虚的侵蚀如此严重。
เราก็กดข้ามไปครับผมไม่ต้องอะไรทั้งนั้น อันนี้ผมกดมั่วๆนะ ไม่ได้อะไรมากมาย ไปครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกด่านตามเนื้อเรื่องต่างๆนะ ก็เราแบบสามารถเข้ามาได้เลย เหมือนลงตัวละครนี้ค้างไว้มั้งเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ มาดิครับ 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 หวดหวด อือหือ อืมอืมฟาดฟันฟาดฟันฟาดฟัน นี่นี่ไอ้ยาเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันเล่นเราอยู่หวดมัน อือหืออื้อหือโอเคต่อเนื่องครับผมไป
没想到前往地下传送大阵的道路也被这些暗虚给占领了。
มาดิครับมาดิครับ อือหือวืดกดแรงกูเนี่ย อืมอย่างตัวละครตัวนี้ผมมี
月食发生
ยาเพิ่มเลือดที่อยู่นะ
青石学院
เออตัวเมื่อกี้ไม่มีวะทำไมไม่มีวะไม่ได้ใส่มั้ง
派出选举中学生参战不知为何，
<laughs> มาดิครับ
他们全都失去了消息。
โอเค หวด นี่เราเพิ่มเลือดนิดนึง ก็ประมาณนี้ นะฮะ อันนี้ก็ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เลือกไปมั่วๆ มา อือหือ อื้อหือ อย่างรัว อย่างรัว อย่างรัวครับพี่น้อง อย่างรัว เอ้ย ตายไหม อื้อหือ พลังมาพอดี <laughs> ไปจ้ะ
婴儿，地下传送阵中的气息不太对劲，似乎并非是生阶之物。
ต้องคอยหลบพลังอะนะ หลักๆ ผมก็ฟันแบบไม่ลืมหูลืมตาเลย ไม่หลบอะไรเลย มันก็จะตายง่ายแบบนี้แหละนะฮะ ไป ชึบ
倾城小镇再次出现
มีอะไรเราก็คุยให้หมดครับ ง่ายสุด
我们也发现小镇地底的传送阵出现了异动，但手机没有信号，根本无法联系上学院。
มาดิ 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 เฮ้ย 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 อืม ลมเหรออะไรอะไร เฮ้ยเฮ้ยพลังลบต่อเนื่อง มาแล้วยิบมาแล้ว เพิ่มเลือดก่อน โอเค ไม่รู้ครับกดมั่วๆฮะ <laughs> นี่ก็เก็บของไปครับผม มาน่าจะเจอบอส เฮ้ยอะไรอะไร เอ้ยเอา เอ้ย โหดโหด โหดดีครับ มาดิมาดิ เออหลบไม่ทัน โอ้มัน ไปไหนละมา มาดิ เฮ้ย เกือบไม่รอด มาดิครับมาดิครับ ยังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ยังไม่จบอีกเหรอ ไอ้เรา ก็โอเคครับผมก็ประมาณนี้ แล้วก็ มาคุยตรงนี้ไป เรียบร้อยครับผม อ่ะนั่นแหละคร่าวๆก็เล่นประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็นานๆก็ไม่ค่อยรู้อะไรแล้วก็ลองไปลองกันเล่นดูแล้วกัน นะ <coughs> เพิ่มเลเวลเออไม่รู้เพิ่มเลเวลมัน มันยังไงบ้าง ก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน ไปจ้า นะฮะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้เป็นตัวละครนะยังล็อกยังล็อกอยู่เห็นไหมมันเนี่ยมันก็แจ้งไว้ นะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้าง น่าจะมีการอัปเกรดเนาะใช่ไหมอ๋อไม่ใช่บอกเป็นตัวละคร Attack อันเนี้ย เป็นเป็น skill ใช่ไหม น่าจะใช่มั้ง <laughs> นะครับ โอเค อันนี้แล้วก็มี ล็อกอินนะ เออ รับเราของรายวันด้วย
嗯，
อันนี้เหรอ
是我没错。
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเติมตังค์ใช่ไหม โอเค ใช่เลย
嗯，
เติมตังค์นั่นเองครับ
是我没错。
season pass อ๋อ season pass เหรอเนี่ย มันคืออะไรวะ season pass อ่ะ เอาให้ดูคร่าวๆแล้วกันเว้ย ไม่รู้เหมือนกัน อันเนี้ย อันนี้คือ reward อ่ะ โอเค อันนี้ก็ เช็ค เป็นเนื้อเรื่องเนาะ เช็คไง ตัวละครก็จะแบบ เนี่ย มันจะมีบอกครับผม ด่านไหนเรา ตัวไหนเราเล่นไปถึงไหนแล้ว อะไรอย่างเงี้ย อืม น่าจะต้อง น่าจะต้องเล่นให้ครบทุกตัวไหม หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย มันมี มันมีบอกอยู่เนาะ แล้วก็เมลนะครับ แล้วก็ friend ครับผม ก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะครับ add เพื่อนได้เลยนะ ก็ชื่อหรือ ไอ ดี นะครับ ประมาณนั้น ไอ ดี ก็อยู่ตรงนี้ <coughs> เนาะ นี่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ตามบานนั้นละกัน ช่างมันไปเปลี่ยนกันเอง Winter อะไรเนี่ย อ่า โอเค ก็เป็นพวกร้านค้า อ่า นะครับ Gift Pack แบบนี้ ของฟรีก็มารับไปนะครับ per month นี่ก็มารับไป อันนี้ error ครับผม ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ อ่ะ เป็นว่าตามนี้แล้วกัน <coughs> ปึ๊บ อันนี้เป็นกิลนะครับ ก็คือหลบอยู่ด้าน ด้านล่างในตรงซีดอะไรเนี่ยนะ แล้วก็อันนี้ อ่า มี แปดหมื่น กาจะปองเกมนี้เหรอ ไม่ใช่ครับ เป็นแค่รูเล็ตหงอยๆอันหนึ่ง อืม มันคืออะไรวะ น่าจะเป็นไอ้นี่แน่เลย ไอตัวเอาไว้อัปเกรดตัวละคร ลองอัพอัพแค่นี้ก่อน ชึบ เนี่ย อ่า ใช่ ชัวร์เลยนะครับ เอาไว้ใส่ตัวละครด้วยกันนะครับผม
苍龙之力，
โอเคครับผม ไอ้ตรง Device Zone เนี่ยก็คือมันจะมีเชื่อมเชื่อมกันอยู่ใช่ไหม ก็คือแบบว่าเป็นธาตุอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับผม ผมสังเกตว่าถ้ามันจะมีเนี่ยอย่างตัวเนี้ย Butterfly เนี่ย part หนึ่ง part สอง Middle เนี่ยนะครับ มันก็จะเชื่อมกันนะ น่าจะแบบมี มีมีมีความสามารถเพิ่มขึ้นนะแต่ถ้าเราแบบ เป็น part หนึ่งซ้ำมันก็จะไม่เชื่อมกันแต่อย่างอันนี้ก็จะเป็นธาตุน้ำใช่ไหม ธาตุน้ำเนี่ย part หนึ่ง part สองอะไรเงี้ยเออนะครับก็จะเชื่อมกันนะครับผมความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นนั่นแหละ
要开始战斗了吗？
ประมาณนี้นะก็เข้าใจประมาณนี้เออนะครับง่ายๆนะไปลองลองกันดูอ่าชีตอันนี้คืออะไรวะอ่านี่กาชาปองครับผมเปิดเลยแล้วกันไป
等等，有我在，
ทิ้ง เป็นตัวละครหรือเป็นเศษวะเนี่ย
我来自游
หรือว่าเป็นแค่ไอตัวใส่วะ
回风流意，天火燎原。
ไอตัวใส่นี่ปะวะ อ๋อเป็นตัวนี้จริงๆด้วยนะครับ ก็เป็นคล้ายๆการ์ดใส่นะอ่ะไม่เป็นไรครับตามนั้นแล้วกัน ก็มาอ่านความสามารถดูข้อมูลเอาแล้วกันนะครับผมว่า จะใส่อะไรยังไงนะครับประมาณนี้ <coughs> โอเค
苍龙之力。
ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับนอกนั้นก็ไปลองเล่นกันดูนะผมยัง ดูแค่นี้แหละนะ <laughs> เล่นมาแค่นี้มี พี พี วี พี ด้วยก็ประมาณนี้แล้วกัน อ่านะครับ setting ครับผม แค่นี้เลยไม่ได้มีอะไรยากมากมาย นะฮะ โอเค นะก็ฝากเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็น quest รายวันรายสัปดาห์เนาะก็อย่าลืมมารับกันด้วย นะครับ ประมาณนี้แล้วกันโอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ฮะ สำหรับวันนี้ก็ไปละ